ช่วงระยะเวลาแตกกอของข้าวเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ 30-45 วัน ถ้าแตกกออย่างนี้นะครับอย่าหวังเลยว่าท่านจะได้ข้าวผลผลิตที่อยู่100ถังต่อ1ไร่ผมแนะนำให้ใช้ชุดข้าวเล็กแตกแบบนี้ เกิน100แน่นอน แตกกอดี แตกใบดี แตกยอดดีใบเขียวตั้ง ในการทำนาแต่ละครั้งนะครับ ได้ผลผลิตกี่ถังต่อไร่ถึงจะไม่ขาดทุนนะครับ การทำนาแต่ละครั้งนะครับ ถ้าเราทำข้าวได้ 80-100 ถังต่อไร่ โดยที่เราใช้เมล็ดพันธุ์ 15 กิโลเนี่ยนะครับ ถ้าเราทำได้แบบนี้นะครับ ไม่ขาดทุนแน่นอน จากข้อมูลการปลูกข้าวในแปลงทดลองข้าวพันธุ์กข41แบบนาหว่านนะครับ ของบ้านแก้วเซ็นเตอร์เรา เมล็ดข้าว 1 เมล็ดนะครับ เมื่อแตกกอแล้วนะครับ จะ ต้องให้ได้ต้นข้าวเนี่ย4ต้นต่อ 1 กอ ซึ่งต้นข้าวแต่ละต้นนะครับ จะให้เมล็ดข้าวเนี่ยอยู่ที่ 100 เมล็ดต่อ 1 ต้น หมายความว่า 1 กอเมื่อแตกมา 4 ต้นนะครับ 1 กอนี้จะให้เมล็ดข้าวของท่านเนี่ยนะครับอยู่ที่ 400 เม็ดแต่ในปัจจุบันนะครับ ปัญหาที่พี่น้องเกษตรกรพบเจออยู่บ่อยๆนะครับ นั่นก็คือเม็ดข้าว 1 เม็ดที่เมื่อแตกกอแล้วเนี่ยนะครับ ดันไม่ได้ 4 ต้นต่อ 1 กอ ตามที่เราคำนวณไปให้นะครับ ส่วนใหญ่ จะทำได้แค่ 1 กอได้แค่ 2-3 ต้นเท่านั้นเองนะครับ นั่นหมายความว่าทุก 1 ต้นที่ลดลงไปเท่ากับ 100 เมล็ดข้าวที่จะหายไป ทีนี้นะครับคิดตามผมนะครับ จากที่เราคาดหวังว่าจะได้ข้าว 80-100 ถังต่อไร่ เมื่อกอลดลงก็จะทำให้เมล็ดข้าวลดลงทำให้ผลผลิตเนี่ยอาจจะเหลือเพียงแค่ 40-50 ถังต่อไร่เท่านั้นเอง สาเหตุง่ายๆเลยนะครับที่ทำให้ข้าวแตกกอน้อยลงนะครับ นั่นมาจาก ขั้นตอนหรือกระบวนการในการปลูกของท่านนะครับ อาจจะผิดปกติ แสดงว่านะครับข้าวที่คุณกำลังปลูกอยู่เนี่ยนะครับ แตกกอได้ไม่ดีนะครับ เพราะว่าการที่จะแตกกอดีเนี่ยรากต้องสมบูรณ์ และต้องการฮอร์โมนที่สำคัญในการกระตุ้นนะครับทำให้ข้าวเนี่ยมีการแตกกอได้เต็มที่นะครับ และที่สำคัญช่วงระยะเวลาแตกกอของข้าวเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ 30-45 วัน นั่นหมายความว่าช่วงเวลานี้ ถ้าเราไม่เร่งให้ข้าวเนี่ยนะครับ1กอแตกได้ 4-5 ต้นน่ะ หลังจากนี้ไปเราจะทำอะไรไม่ได้อีกเลยนะและคุณนะครับอย่าหวังเลยนะครับว่าจะต้องได้ข้าว 100 ถังตามที่ตั้งใจ สาเหตุที่ทำให้ต้นข้าวชะงักงานหรือแตกกอได้ไม่ดีนะครับสำคัญที่สุดคือระบบราก การที่รากนะครับแตกได้ไม่ดีเนี่ยเนื่องจากบริเวณพื้นที่ตรงนั้น อาจจะมีธาตุอาหารไม่เหมาะสม สภาพอากาศ อาจจะไม่เหมาะกับการปลูกข้าว และที่สำคัญสภาพดิน การที่ดินนะครับยิ่งเราใส่ปุ๋ยไปเท่าไหร่เนี่ยรากพืชกลับไม่ได้ดูดซึมเข้ามาเลยเนี่ยนะครับตรงนี้แหละมีปัญหาในการชะงักงานของต้นข้าวแน่นอน ซึ่งวันนี้นะครับผมจะแนะนำถ้ากรณีที่ท่านเจอปัญหาแบบนี้นะครับนั่นคือวิธีการให้ปุ๋ยทางใบนะครับการให้ปุ๋ยทางใบนะครับสิ่งสำคัญนั่นก็คือธาตุอาหารรวมถึงธาตุรองเสริมนะครับต้องตรงตามที่ข้าวในช่วงเวลานั้นต้องการและที่สำคัญนะครับนั่นคือพวกตระกูลน้ำตาลนะครับที่จะทำให้พืชนะครับสามารถนำไปใช้ได้ทันที และหากท่านต้องการให้องค์ประกอบที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ครบนะครับผมแนะนำให้ใช้ชุดข้าวเล็กนะครับที่จะช่วยให้ต้นข้าวในช่วงระยะแตกกอของท่านนะครับ แตกยอดได้ดีนะครับแตกรากได้ดีและที่สำคัญที่สุดนะครับแตกกอได้ดีครับ ในชุดข้าวแตกกอนะครับประกอบไปด้วย1ซานโตซ่านะครับปุ๋ยน้ำสามัญประจำพืชที่จะช่วยทำให้ต้นข้าวของท่านนะครับแตกกอดี แตกใบดีใบเขียวตั้งนะครับ ในซานโตซ่านะครับประกอบไปด้วยสารไบโอซิมูแลนต์นะครับที่จะช่วยกระตุ้นให้พืชนะครับทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนอกจากนี้นะครับยังประกอบไปด้วยธาตุอาหารรองเสริมที่อยู่ในรูปแบบคีเลตที่พืชนะครับจะสามารถนำไปใช้ได้เต็มประสิทธิภาพเช่นแมกนีเซียมนะครับที่จะกระตุ้นให้ใบข้าวเนี่ยตั้งหนาใหญ่แตกกอดีรวมทั้งสังกะสีที่จะช่วยทำให้ กระตุ้นให้ข้าวนะครับสังเคราะห์ด้วยแสงมากกว่าปกติถึง 30% เหมาะเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับช่วงฤดูฝนที่แดดออกบ้างไม่ออกบ้าง 2นะครับนั่นคืออีโคบีคือน้ำตาทางด่วนที่พืชสามารถกินได้ทันทีและยังช่วยสะสมอาหารที่ใบพืชเพื่อเพิ่มน้ำหนักให้ผลผลิตฟังถึงตอนนี้นะครับอาจจะไม่เห็นภาพนะครับเดี๋ยวผมจะดึง แปลงละต้นนะครับมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับเดี๋ยวดึงกันเลยครับ โอเค เดี๋ยวตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดึงฝั่งละต้นเนาะ ก่อนอื่นเลยนะครับ สองแปลงนี้นะครับ หว่าน ระยะเวลานะครับใกล้เคียงกันนะครับสิ่งสำคัญเลยนะครับ ดูตรงนี้จะเห็นชัดเนาะ เนื่องจาก เมล็ดข้าว1เมล็ดอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าแตกกออย่างนี้นะครับอย่าหวังเลยว่าท่านจะได้ข้าวผลผลิตที่อยู่100ถังต่อ1ไร่ กลับกันนะครับถ้าแตกแบบนี้ผมเชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกข้าวบ่อยๆนะครับจะเข้าใจดีว่า แตกแบบนี้เกิน100แน่นอน นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูตรงระบบรากนะครับ ว่ากรณีที่เราใช้ข้าวแตกกอเนี่ยต้นที่ใช้กับไม่ได้ใช้เป็นยังไง โอเคครับเมื่อสักครู่นะครับแอบไปล้างดินที่รากมานะครับ ตรงนี้นะครับอย่างที่ผมบอกข้าว2แปลงนี้หว่านระยะเวลาพร้อมๆกันนะครับสังเกตได้จากความสูงของต้นข้าวแต่ที่ต่างกันคือ ความหนาของการแตกกอและที่สำคัญ จำนวนรากที่ต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ อันนี้แหละครับที่ผมบอกว่ากรณีที่ใช้ชุดข้าวแตกกอกับไม่ได้ใช้ผลลัพธ์แตกต่างกันอย่างชัดเจน เป็นไงกันบ้างครับดูผลของการเปรียบเทียบระหว่างใช้ชุด ข้าวแตกกอกับไม่ได้ใช้ผมคิดว่าพี่น้องชาวนานะครับคงได้คำตอบอยู่แล้วว่าจะเลือกข้าวที่แตกกอแค่นี้ หรือจะเลือกข้าวที่แตกกอขนาดนี้นะครับ เพราะท่านนะครับมีระยะเวลาที่สำคัญที่จะทำให้ข้าวแตกกอได้มากหรือน้อยเนี่ยอยู่ที่ 30-45 วันเท่านั้นเองถ้าตัดสินใจผิดพลาดไปนะครับ เริ่มใหม่ไม่ได้ และสำหรับท่านใดนะครับที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับและคิดว่าคอนเทนต์นี้มีประโยชน์ อยากจะให้ท่านนะครับแชร์ไปให้คนที่ท่านรักและห่วงใยนะครับเพื่อส่งต่อความรู้ดีๆแบบนี้นะครับและส่งต่อข้อมูลผลิตภัณฑ์ที่ราคาเข้าถึงง่ายสำหรับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ